ชายชายในสมัยกรุงศรีอยุธยามันจะมันจะแซ่บไหมอ่ะเพราะว่าเขาจะทำเวอร์ชั่นของบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยค่ะมันก็ไม่ง่ายหลายเรื่องที่เอาชายชายมาเล่นกันเป็นซีรีส์วายแล้วมันไม่ดังเพราะเคมีมันไม่ได้เอาบุพเพสันนิวาสกลับมารีเมคเนี่ยพี่บอก จริงใจเล่าค่ะทุกคนขาวันนี้คุยกันเรื่องที่เป็นประเด็นฮือฮามันมีหลายอารมณ์กับเรื่องนี้นะคะหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยว่าบุพเพสันนิวาสซึ่งเคยเป็นละครที่เคยโด่งดังมากๆเป็นละครเรื่องล่าสุดที่เรียกว่าเรตติ้งสูงสุดของประเทศไทยเอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะกลายเป็นประเด็นฮือฮามากๆแล้วกลายเป็น กระแสที่หลายคนพูดถึงทั้งเรื่องของอยากเห็นเวอร์ชั่นใหม่แปลกใจทำไมทำแบบนี้เอ๊ะผ่านมายังไม่ถึงสิบปีสร้างครั้งใหม่อีกแล้วเหรอคือมันมีหลายอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่บอยจะพูดวันนี้ก็คือไปดูกันหน่อยว่าแรงจูงใจมูลเหตุหรือประเด็นที่สร้างความ สนใจของสังคมหรือทำให้ผู้ที่มากำกับ ผู้ที่ยอมปล่อยบทประพันธ์ก็คือรอมแพงเนี่ย ทำไมถึงกล้าทำไมถึงตัดสินใจที่จะกลับมาสร้างในเวอร์ชั่นใหม่อีกครั้งทั้งทั้งที่ยังอยู่ในความทรงจำสุดประทับใจของคนไทยนี่คือเรื่องราวของจริงใจเล่าวันนี้นะคะที่พี่บอยคิดว่า สิ่งที่พูดสิ่งที่เล่าน่าจะเป็นการขยายประเด็นเติมมุมมองแล้วก็ทำให้หลายๆคนนะมองเห็นมิติใหม่ๆของ บุพเพสันนิวาสในเวอร์ชันนี้ที่พี่บอยกำลังจะพูดถึงค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่จะกดติดตามพี่บอยมั่นใจได้เลยค่ะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นเพื่อนเป็น friend กันเนี่ยพี่บอยมั่นใจว่าทุกคนจะไม่ตกเรื่องที่น่าสนใจทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องที่คุณอยากรู้และเรื่องที่คุณควรรู้พี่บอย เติมตรงนี้แน่นๆในจริงใจเล่าค่ะและวันนี้แน่นอนแนะนำผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมของคุณนะคะหลายคนอยากจะมีเส้นผมคุณภาพพี่บอยท้าให้ลองตัวนี้นะคะ Bond Booster Hair Treatment ตัวนี้เห็นผลครั้งแรกที่ใช้นี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยมั่นใจว่าใช้แล้วติดใจเลยตั้งแต่ครั้งแรกใช้แทนครีมนวดได้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยสกัดจากสารสกัด บี ไอ เอส ค่ะจะทำให้เคราตินในเส้นผมของเราเนี่ยสุขภาพผมเราดีขึ้นนะคะมีผมเงางามสลวยมีชีวิตชีวาวิธีการใช้ก็คือชโลมลงไปหลังจากสระผมแล้วเอาตัวนี้หมักเอาไว้ในเส้นผมของเรานะคะ สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า Bond Booster ตัวนี้ คือตัวเด็ดที่ยอดขายอันดับหนึ่งของฟาเกอร์ไทยแลนด์ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาย้ำและกล้าท้าให้ลองมี สาม ขนาดนะคะมีแบบหลอด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร พกพาสะดวกเลยอันนี้หรือพกพาง่ายๆเลยนะคะไปต่างจังหวัด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะซองเล็กๆหรือคุ้มค่ามากๆกับ ห้าร้อยมิลลิลิตร เป็นซองใหญ่ตัวนี้ใช้ได้หลายเดือนค่ะ ซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ร้านบิวตี้ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็มี หรือทางช่องทางออนไลน์นะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์คลิกเลยจิ้มเลย ปักตะกร้ามีลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ ขอบคุณที่ทุกคนนะคะ สนับสนุนฟาเกอร์ไทยแลนด์เท่ากับสนับสนุนจริงใจเล่า ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ มากันนะคะกับเรื่องราวที่ฮือฮามากๆ มันเป็นประเด็นฮือฮาเพราะว่า เขาบอกผ่านโซเชียลว่ามีการตกลงเรียบร้อยแล้ว ระหว่างเจ้าของบทประพันธ์นะคะ คือคุณรอมแพง ซึ่งก็เป็น ผู้ที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์อยุธยาได้แบบถึงพริกถึงขิง แล้วก็ต้องยอมรับว่าคุณจันยวีสมปรีดา หรือนามปากกาว่ารอมแพง ผู้ที่ประพันธ์นวนิยาย บุพเพสันนิวาสเนี่ยมีกลิ่นในงานประวัติศาสตร์ แล้วก็เล่าเรื่องได้อย่างสนุกสนาน และ รวมตัวอีกหนึ่งท่านก็คือพี่ใหม่ภวัตผู้กำกับคนเดิมในเวอร์ชั่นแรกของบุพเพสันนิวาสและได้พลเขียนบทมือรางวัลคุณโตโต้นะคะณัฐประพัฒน์หรือว่านามปากกาเขาคือปะณทีผู้ที่มีผลงาน masterpiece อย่างเช่นคู่แค้นแสนรักวนิดาแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดาอกหักแอบรักคุณสามีเป็นต้นก็คือพูดได้ง่ายว่าทำบทโทรทัศน์มาเป็นเวลานานทีนี้เนี่ยสามคนมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยเขาบอกได้เลยว่าเป็นการเจอกันที่พิเศษสุดและการปล่อยข่าวของเขาทั้งสามคนก็ทำให้สังคมซีรีส์โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบดู พระเอกนายเอกเขาคือฮามากเพราะว่าเขาจะทำเวอร์ชั่นของบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยค่ะเป็นซีรีส์วายเธอคิดดูสิชายรักชายในสมัยอยุธยา สมัยพระนารายณ์มันจะเข้มข้นมันจะไปยังไงตอนเอ่อ แม่นายรักกันนะ มันก็แน่นอนว่าเออพี่หมื่นก็ดูหวานแหววดูเป็นแบบว่า comedy แต่ปรากฏว่าครั้งนี้จะเป็นวายคือเราต้องรอดูว่าพี่หมื่นจะเปลี่ยนเพศไหมและพี่หมื่นเปลี่ยนเพศพี่หมื่นจะไปฝรั่งเศสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องทั้งหมดมันเป็นคำถามที่หนึ่งแฟนบุพเพสันนิวาส เอาเวอร์ชั่นเดิมมาเปรียบเทียบว่าเออมันจะไปยังไงสองฝีมือของพี่ใหม่ภวัตซึ่งพี่ใหม่เองเนี่ย น่าจะ โดดเด่นกับการ กำกับละครซีรีส์แนวประวัติศาสตร์ย้อนยุคหรือว่าร่วมสมัยที่ผลงานแบบน่ารักน่ารักหลายเรื่องที่ดังอะนะทีนี้พอเรานึกถึงวายในนามของผู้กำกับที่ชื่อว่าใหม่ภวัตเราก็นึกไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ หลายคนเนี่ยคาดหวังแล้วนะไอความคาดหวังเนี่ยมันมีทั้งความแบบเชิงบวกกับความเชิงลบเธอนึกออกไหมว่าบางทีคาดหวังคืออยากดูละมันจะเป็นยังไงแต่เชิงลบเนี่ยต้องรอดูว่าพอความคาดหวังเนี่ยมันอยู่กับสิ่งที่คนเนี่ยคาด และพอไม่เป็นดังหวังเนี่ยมันก็จะอยู่ท่ามกลางเสียงวิจารณ์คำว่าคาดหวังเนี่ยมันคือความกดดันของบรรดาทีมงานนะคะแต่พี่บอยก็ย้ำว่าให้กำลังใจนะที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้ดูถูกหรือว่าทำให้บรรยากาศมันดูไม่ดีพี่บอยเองก็เคยดูบุพเพสันนิวาสในเวอร์ชั่นช่องสามซึ่งมันโด่งดังมากในยุคนั้นเรตติ้งเนี่ยเกือบยี่สิบตอนนั้นพี่หน่องอรุโนชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้จัดเป็นผู้สร้างละครบุพเพสันนิวาสได้แบบ ทำให้คนเนี่ยกลับมาหันมามองละครช่องสามอีกครั้งในยุคที่เพิ่งเริ่มต้นทีวีดิจิตอลด้วยซ้ำทีนี้เนี่ยไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะคะคุณรอมแพงเนี่ยเจ้าของบทประพันธ์เนี่ยบอกว่าบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นใหม่ที่จะรีเมคมาเป็นวายเนี่ยหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมรอมแพงถึงยอมขายในเวอร์ชั่นที่หลายคนตาตึงอยู่แล้วนะโป๊ปเบลล่าเล่นกันเนี่ยมันที่สุดนะคะที่นี้คุณรอมแพงบอกว่าก็เพราะว่าแก่นเรื่องเดิมเนี่ยมันเพิ่มเติมก็คือการตีความใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นในฐานะ บุพเพสันนิวาสจะเป็นซีรีส์วายนะแล้วมั่นใจในการให้คนเดิมซึ่งเคยกำกับก็คือพี่ใหม่ภวัตเนี่ยกำกับแล้วก็มีคนเขียนบทเติมเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นความตื่นเต้นของคุณรอมแพงที่แน่นอนว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่จะขยายถ้าฟังแบบนี้เนี่ยเอาเป็นว่า พี่หมื่นก็คงเป็นผู้ชายแหละฉันว่าแต่อาจจะมีตัวละครอื่นๆที่เป็นลูกน้องหรือในสังคมของพี่หมื่นเนี่ยมันอาจจะมีมิติเส้นไปขยายในมุมอื่นพี่บอยไม่เชื่อว่าคุณรอมแพงจะเอาพี่หมื่นไปจิ้นเป็นชายกับชายพี่บอยไม่เชื่อแต่พี่บอยเชื่อว่าคุณรอมแพงจะสร้างฉากทัศน์ใหม่สร้างตัวละครใหม่ๆมาเติมในบริบทของความทรงจำเดิมของคนที่เป็นแฟนละครบุพเพสันนิวาสพี่บอยเชื่อแบบนั้นหมายความว่าจะไม่แตะต้องกับตัวละครในความรู้สึกประทับใจที่มันจบไปแล้วแต่จะขยายมุมมองแบบที่คุณรอมแพงได้ขยายเรื่องราวต่างๆไปจนเห็นความยิ่งใหญ่ความสวยงามความสุขสงบของอาณาจักรอยุธยา ในยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งแน่นอนนะณเวลานั้นเนี่ยคนไทยไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศเนาะแต่สุดท้ายแล้ว บุพเพสันนิวาสออกมาเนี่ยเราได้เห็นบริบทของการทูตฝรั่งเศสการชิงอำนาจหรือว่าการเข้ามาของชาติตะวันตกในบทประพันธ์ซึ่งณเวลานั้นมันประทับใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่บอยเชื่อว่าคุณรอมแพงจะไม่ได้เอาตัวละครที่อยู่ในมโนสำนึกประทับใจของคนเนี่ยไปเปลี่ยนให้เป็นชายกับชายนะอันนี้พี่บอยเชื่อแบบนั้นในขณะเดียวกันพี่ใหม่ภวัตเนี่ยซึ่งก็เป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วเนี่ยพี่บอยก็ชื่นชมแล้วก็ตามผลงานของพี่ใหม่มาโดยตลอดว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสหรือว่าย้ายมาช่องวันนะคะก็มีละครหลายเรื่องที่พี่ใหม่ภวัตทำถึงพี่ใหม่ภวัตเนี่ยบอกว่านี่เป็นความท้าทายของเขาด้วยวัตถุดิบบทประพันธ์และการเขียนที่ลงตัวจากเวอร์ชันแรกเนี่ยจะมีการตีความใหม่ๆในสไตล์ซีรีส์วายพี่บอยก็เลยเชื่อว่าทั้งพี่ใหม่ภวัตและคุณรอมแพงเนี่ยพูดคล้ายๆกันว่าตีความใหม่แต่คำว่าตีความใหม่ไม่ได้หมายความว่าเอาตัวละครเดิมๆเนี่ยมาเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายๆตัวที่เป็นนักรบเป็นหนุ่มฝรั่งเป็นลูกครึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่บอยไม่เชื่อว่ามันจะเอาตัวละครเหล่านั้นมาวายแต่น่าจะเป็นการสร้างตัวละครเติมเข้ามา นะคะในบริบทเดิมๆที่สอดแทรกเข้าไปขยายนั่นเองซึ่ง มันก็ไม่ง่ายหลายเรื่องที่เอาชายชายมาเล่นกันเป็นซีรีส์วายแล้วมันไม่ดังเพราะเคมีมันไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่ทำงานผู้กำกับและทีมงานมักจะบอกว่า อุ้ย คู่พระเอกนายเอกของเขาเนี่ย เคมีได้แต่คำว่าเคมีได้เนี่ยมันไม่ใช่เคมีที่ผู้กำกับหรือว่าทีมงานเห็นมันต้องเคมีที่แฟนๆละครเห็นนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอดูส่วนการ on air พี่บอยมั่นใจว่า จะ ออกสตรีมมิ่งทำไมเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันมีข่าวมาแล้วไงเธอว่าในทุนที่สร้างบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันซีรีส์วายหรือเวอร์ชันชายชายเนี่ยเป็นทุนจากจีนค่ะคือบริษัทเนี้ยชื่อบริษัทว่า Century ยู ยู ประเทศไทยซึ่งก็เป็นบริษัทที่มีนายทุนใหญ่อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่อยู่ที่ปักกิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นนายทุนหลักในการที่จะให้พี่ใหม่ให้คุณรอมแพงให้ทีมงานเนี่ยสร้างบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันนี้ถามว่าทำไมนักธุรกิจจีนถึงสนใจอ่ะมันมีสองประเด็นหลักๆเนาะประเด็นแรกก็คือประเทศจีนนะคะเธอซีรีส์หรือผลงานบันเทิงของเขาเนี่ย รัฐบาลด้วยกฎอันเข้มแข็งเนี่ยไม่รู้นะเวลานี้อ่อนหรือบ้างหรือยังนะแต่เห็นชัดเจนว่าณกฎที่เข้มแข็งเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้กองถ่ายบันเทิงในประเทศเขาทำละครชายชายหญิงหญิงเพราะเขาคงกลัวว่าเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมการแสดงออกที่มันทำให้ภาพใหญ่ของประเทศเขาเปลี่ยนไปอ่ะอันนี้พี่บอยพูดตรงๆพี่บอยไปเมืองจีนมาเป็นยี่สิบปีทุกครั้งเนี่ยผู้จัดจะตะเวนหาซีรีส์นอกแผ่นดินจีนที่มันแตกต่างจากที่เขาผลิตไม่ได้แน่นอนว่านายทุนก็คงจะมองว่าในเมื่อซีรีส์วายในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าส่งออกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีก็ลงทุนเพื่อจะตอบโจทย์ผู้หญิงของจีนที่ตอนนี้หันมาสนใจวายวายเยอะมากประเด็นต่อมาที่สำคัญกว่านั้นก็คืออย่าลืมว่าการลงทุนครั้งนี้มันไม่ได้ขายหรือว่าเอาไปฉายเฉพาะสตรีมมิ่งหรือว่าในสื่อของจีนเท่านั้นหลายคนฟังตรงนี้พี่บอยก็อ้าวพี่บอยจีนเขาไม่ให้ฉายแต่ทำไมพี่บอยถึง คิดว่านายทุนจะมาลงทุนล่ะเพราะว่าเขาก็มุดกันไงเธอเขาก็อยู่ในสตรีมมิ่งไม่ได้อยู่ใน Official Media ไม่ได้อยู่ในสื่อหลักของประเทศเขาแต่ละมณฑลก็มีทีวีไม่ได้อยู่ในฟรีทีวีของประเทศแต่อยู่ในสตรีมมิ่งซึ่งจำกัดการดูเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่องทางนะคะเดียวกันนายทุนเนี่ย เขาเอาให้ดูในสตรีมมิ่งของจีนแล้วเนี่ยเขาก็ยังขายให้ไต้หวันให้อินโดนีเซียให้ฟิลิปปินส์ซึ่งสามประเทศนี้ถือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่มากๆในเอเชียที่สนใจซีรีส์วายเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าผู้กำกับอย่างพี่ใหม่ภวัตเนี่ยทำเวอร์ชันนี้เนี่ยหรือว่าคุณรอมแพงทำเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ต้องทำในเวอร์ชันที่รายละเอียดด้านประวัติศาสตร์ของไทยอาจจะไม่ได้เยอะ detail มากเพราะว่าตลาดมันไม่ใช่อยู่ในแผ่นดินไทยคนจะไม่ได้รู้จัก ขุนหมื่นเจ้าพญายศถาบรรดาศักดิ์แบบคนไทย เพราะฉะนั้นวิธีการเล่าเรื่องก็อาจจะต้องเล่าแบบ universal มากขึ้นอ่ะอันนี้คือจุดนะที่เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูว่าเวอร์ชันนี้มันจะเป็นยังไง แต่เชื่อว่านี่คือโปรเจกต์ที่สร้างความสนใจ แม้กระทั่งพี่บอยเองอ่านข่าวเร็วๆ กับภาพถ่ายที่เขาถ่ายคู่กันว่าเออพร้อมแล้วกับการเอาบุพเพสันนิวาสกลับมารีเมคเนี่ยพี่บอย แต่เธอมันก็เป็นอย่าเรียกว่ารีเมคก็ไม่ได้เรียกว่าต่อยอดเลยกว่า มันเป็นการต่อยอดบุพเพสันนิวาสไปสู่การตอบโจทย์ คนดูที่ชอบดูชายชาย เพราะฉะนั้นก็รอดูว่าชายชายในสมัยกรุงศรีอยุธยามันจะ มันจะแซ่บไหมอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเนาะท้าทายผู้สร้างท้าทายคนเขียนบทท้าทายคนดู และพี่บอยก็ท้าทายที่จะต้องเอามาเล่าในจริงใจเล่านะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ fever ณเวลานั้นเนาะที่เราก็คิดไม่ถึงว่าจะมีการเล่าเรื่องในบริบทสุดน่ารักนะแล้วก็ในประเด็นที่ลุ่มลึกสอดแทรกข้อเท็จจริง เชิงประวัติศาสตร์เข้าไป ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ได้รับความชื่นชมแล้วก็กวาดรางวัลมามากมาย ทีนี้เนี่ยสิ่งอันหนึ่งที่ประเด็นที่พี่บอยอยากจะฝากพี่ใหม่หรือว่าคุณรอมแพงก็คือในเมื่อพี่บอยคาดนะที่พี่บอยไม่รู้ detail นะพี่บอยคาดว่ามันจะเป็นสตรีมมิ่งไปทั่วเอเชียและไปทั่วโลก ไม่รู้จะอยู่ Netflix หรือจะอยู่ใน ไอชีอีหรือจะอยู่ในไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่พี่บอยจะพูดก็คือว่าการสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์อันนี้เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นพลังให้กับแผ่นดินไทย ชุดไทยอาหารการกินประวัติศาสตร์บ้านเมืองขนบธรรมเนียมรอยยิ้ม สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่มันจะไปพร้อมๆกับบุพเพสันนิวาสเหมือนกับประหนึ่งวันหนึ่งที่บุพเพสันนิวาสในเวอร์ชันช่องสามเนี่ยมันเคยสร้างให้คนแต่งชุดไทยไปวัดที่อยุธยา คนกลับมากินอาหารมากมายนะที่หลายคนนึกไม่ถึงนึกออกไหมคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะขอบคุณว่านี่แหละ งานประพันธ์ของคุณรอมแพงงานกำกับของพี่ใหม่เนี่ยมันเป็นตัวที่จะจุดประเด็นจุดพลังให้คนไทยณเวลานั้นในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่ครั้งนี้เนี่ยพี่บอยคิดว่าโจทย์มันไม่ได้แค่ในเมืองไทย มันจะกลายเป็นว่าไปทั่วเอเชีย ซึ่งพี่บอยไม่ได้ฝากความหวังไว้นะคะ แต่พี่บอยฝากเอาไว้เติมได้เติมค่ะ อันนี้คิดว่าทำอยู่แล้ว แต่ว่าให้กำลังใจให้คิดว่านี่คือสิ่งที่เราจะได้ช่วยชาติเรานะคะ นี่คือจริงใจเล่าในเวอร์ชั่นที่เล่าถึงบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นชายชายช่วงท้ายของจริงใจเล่าแนะนำย้ำนะคะ Bond Booster ตัวนี้เนี่ยเป็น hair treatment ตัวสำคัญ ใช้ครั้งแรกก็จะเห็นผลถึงคุณภาพเส้นผมของเราที่ดีขึ้นทันทีนะใช้เหมือนครีมนวดเธอ หมักเอาไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ สารสกัด บี เอ เอส เนี่ยจะทำให้เคราตินในเส้นผมของเราที่มันเสียเนี่ยกลับมาสุขภาพดียิ่งขึ้น ผมจะเงางามนะคะ มี สาม ขนาดก็คือแบบหลอดใช้สะดวกเลย สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แบบซองใหญ่ อันนี้คุ้มค่าแล้วก็ แบบพกพา ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาดีหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเซเว่นร้านบิวตี้ทั่วประเทศ เข้าไป add ฟาเกอร์ไทยแลนด์ทางไลน์ไลน์ add รวมไปจนถึงลิงก์ปักตะกร้าไว้เรียบร้อย ท้าให้ลอง ทุกคนที่พี่บอยแนะนำเขาบอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยต้องขอบคุณในการสนับสนุนจริงใจเล่าก็คือโตโยต้านะคะโตโยต้าฝากบอกคนไทยค่ะ กับข้อเสนอสุดพิเศษประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้า Cross ตอนนี้กับ Corolla Cross พร้อมโปรสุดคุ้มเป็นเจ้าของง่าย และ Yaris Cross โปรดีผ่อนสบาย moment นี้ต้องมี Cross ค่ะ Corolla Cross ผ่อนต่ำ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือนนะคะ พร้อมฟรีประกันชั้น หนึ่ง หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันชั้น หนึ่ง ค่ะ และ Yaris Cross ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือน หรือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ดูรายละเอียดใน คิว อาร์ Code นะคะ สแกนดูได้เลย ย้ำนะคะ นี่คือโปรประจำเดือนกันยายนถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ นี่คือโปรโมชั่นสุดคุ้มสุดพิเศษสำหรับคนไทยที่เป็นแฟนโตโยต้าค่ะ โตโยต้ารถยนต์ขวัญใจคนไทยตลอดกาล ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงใจเล่าวันนี้นะคะ ฝากโตโยต้า ฝากฟาเกอร์ไทยแลนด์ไว้ในอ้อมใจทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจฟัง สวัสดีค่ะ